สิบแปด
ไม่เราต้องบอกว่า
อีก
จุดแข็งคือบาไหลครับ
ครบสามร้อย
แต่จุดอ่อนต่อไปคืออยู่ใน
รอ
นี
ห้าร้อ่ยครบห้าร้อยอะไรที่เป็นจุดแข็งของทีมพี่คะ
มันล่างกี่นาทีสิบห้า
อายุเยอะ สายตาพี่ไม่ได้มองตรงอื่นเลยอายุเยอะ
ตาแข็ง
อายุเยอะค่ะลอยมาก คุณพี่กินน้ำกระท่อมมาบ้างเหรอ
วันนี้เราพาทีมงานช่างรวยลายการช่างนะ มา
ไม่กิน
ทดสอบระบบของ AUX
อ๋อหนูอาจจะโดนได้ใช่ไหมคะ
สายผิด
หนูไม่ไปโหนกระแสนะคะ
ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ไง IC Clean
พักก่อน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเมืองมาตรวจนะเก็บให้เรียบร้อยนะคะ
โหมดนี้นะ
คุณเมืองไปตรวจถึงไหนแล้ว
4D คืออะไรครับอาจารย์
เขาอยู่ไหนอะทีมแรกไปตรวจยังคะ
Air 4 4D
4D คืออะไรครับ
อ๋อ ไอตัวชุดนี้
ชื่อทีมเมืองหนาวค่ะ
ไหน
เมืองเหนือเมืองเหนือ
ผมบอกแล้วอย่านั่งหลับอันนี้
ทีมแรกไปตรวจยังคะ
ความเร็วในการทำความเย็นนะสามสิบวิ
ไปตรวจแล้วนะคะ
อันนี้อะไรเยอะนี่แหละวะ
คุณต้องให้ความเป็นธรรมนะคะ
เจนวิน เจเจเจนวินคืออะไรอาจารย์
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไปออกรายการโหนกระแสเนาะ
ตัวนี้ไง
เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าใครประกอบเสร็จก็เดี๋ยวจะเสียน้ำยาด้วย
อ๋อใช่ก็
อ๋อ
ก็มายอมกันเลยนะคะไม่ยอม
ดาวดาวน้ำยากลับเนี่ย
เขาเก็บหมดแล้ว